ที่
นกมีเข้าเลยเอ้ยเดี๋ยวชิกแล้ว
ไป
ทัน
หอหอหอ
นกเดวีนะนก
อ๋อ
โดดเลยโดดเลยหอ
อ๋อ
จะน้อยไปซื้อตำหุ่งมากินปิ้งปลาให้กระเจ้าปลาเด็กสุกใส่เด้อ
มีปลาแดก
เอียงว่ะ
ปลาแดก น่ากิน
ปลาร้าปลาร้า
น่ากิน
ปลาร้าสุกไงส้มตำ
ตำส้ม ตำส้มใส่ปลาแดก
ส้มตำตำส้มปลาร้าใช่ปะ
ใช่ไม่ตำส้มตำบอกเขาใส่ปลาร้าสุกไงไม่ใส่
เนี่ยเนี่ย
อ๋อ
ปลาร้าดิบ
อ๋อ
มันอ้อนไม่เข้าเรื่อง
ลูกใครร้องคะ
จับด้วย
หลานหลาน
ลูกแหละ ไม่มีหลานหรอกระดับนี้
ลูกพี่สาว
เหมือนพี่เอรอวีนะพี่ ลูกวีร้องแล้ว
อ๋อ ขาดได้กันเลย
เอาคำพี่เอมาใช้
จำแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นพี่
คำแปะพี่เอเออเขาไปไหนแล้วพี่พี่นะ
เล่นอยู่แต่พี่เอ็กซ์ไม่รู้เขาขี้น้อยใจอ่ะเขาเป็นคนขี้น้อยใจอ่ะ เวลาแบบว่ามาเล่นด้วยพอเราอยู่ในเกมชวนเราเล่นด้วยเราจะออกไปเล่นยังไงอ่ะ พอออกมาปุ๊บออฟแล้วจะเล่นยังไงวะที่ไม่รอ
นางงอนเหรอ
ใครเอา ใครเอาเอเคมั่ง
ขี้งอนพี่เออะ นางขี้น้อยใจ
อยู่ไหน เบอร์
แต่ไม่มี
ข้างบนเนี่ย
อะไร
อะไรหรอกเขาเป็นคนแบบว่าเขาเป็นคนใจดีแบบนิสัยดีอะแต่เขาจริงใจแต่บางที
หัวสาม
เล่นเกมแล้ว
อืมจะงี้แบบจะติดงอนหน่อยคือแบบเวลาผลตอบรับออกมาแล้วมันไม่ได้อย่างที่คิด
พี่นันมีไปทำภารกิจคนเดียวพี่ ไปว่ายน้ำไปว่ายไปว่ายมา
ภารกิจอะไร
ว่ายน้ำ
แตกหนึ่ง
อ๋อเฮ้ยพี่ยังไม่
แล้ววีเรียก วีเรียกไอ้ดับมาแล้วก็ยังเหลือตัวสุดท้ายวีไปยิงตายเฉย
อ๋อ
ได้
เดี๋ยว
M79
วีไว้อ๋อเหรอภารกิจผมยังไม่ได้ทำเลย เอ๊ะเมื่อกี้ใครยิงอันอย่างวะ เอ๊ะหอนาฬิกาทำไมมันเป็นอย่างนี้มันเงียบเกิน อ๋อโอ้ ตุกตุกนี้ห้าวดีแฮะ <laughs> โดด กระโดดชั้นช่วงล่างไม่พังด้วยอะ
พี่นันอยู่ข้างบนเหรอ
ผมอยู่ข้างล่างละ ลงมาข้างล่างละ ไม่กล้าอยู่ข้างบนนานเพราะข้างบน มันไม่มีท็อฟฟี่แล้ว <laughs> เอาท็อฟฟี่ไปลอง
พี่นัน
ครับ
คนอะไรเสือหมองนี่
นี่ไงพี่มอง
เขาเพิ่งเข้าแคนเหรอ
นี่ไงอยู่นี่ไงถามดิใช่
ใช่นี่ไงเห็นแล้ว
เพิ่งเข้าแคนใช่เพิ่งเข้าแคน
อยากมาเป็นโจรเหมือนเราเหรอ
เป็นโจรแบบเรา <laughs> อันนี้โจรสาว
โจรอะไรไม่ใช่โจร
เออ
รักน้ำมันหมูเนี่ย
พี่มองระวังระวังวินะวินี่หัวหน้าระเบิดถังเลยนะผมโดนมาแล้ว
โดนแล้วไง
โดนแล้วผมโดนแล้ววันนั้นโดนลูกกระจอกของเจ้าวิไปแล้วเจ้าแพมยิงผมร่วงเลย
นะ
ครับ
ยืมทองอัพ เคลลี่หน่อยดิพี่
<laughs>
โอนเคแบงค์มาได้พี่ โอ้เต็งเลยมี5,000เลย
เดี๋ยวนับหนุนให้10 เหรียญมันได้เลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวมันก็ได้
จะได้
เป็นอะไรมั่งวะ
เพราะว่าช่วงนี้ทองมันได้ง่ายเล่น16เกมอ่ะเดี๋ยวก็ได้16เกมต่อวันอ่ะแป๊บเดียวแหละเมื่อก่อนอ่ะยาก
โอ้เก็บอีกนานเลย12,000
ไม่นานหรอกแค่2 วันก็ได้แล้วมั้ง
พี่ก็พูดไป จะแจกยังไงอ่ะ
จริงๆ ก็ไม่ก็วันหนึ่ง16 เกม
วันเดียววันเดียวพี่
นะ ไม่ตอนนี้มันได้ทองง่ายนะ
วันเดียวได้ วันเดียวได้แปด
ได้ 8,000 อ่ะ 4,000 หรือ 8,000 อ่ะ 4
ใช่
ผมขาดอีก 7,000อ่ะ
7,000 ก็น่าจะ2 วันก็ได้แล้วนะ
จะทำอะไรวะ
เพราะว่าวานผม
อ๋อ
วันเดียวก็ได้แล้ว
ทำมัน นะ ตอนนี้ quest
ใช่
มันไอเนี่ยมันทำได้ทองง่าย เล่น16เกมก็ได้
อ๋อดู
แต่ก่อนได้ยากนะ
เดี๋ ยวไต่แรงอีกไต่แรงก็ได้ทองอีก
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวเราเก็บลูกอมไปสุ่มบางทีก็ได้ทองอีก300 300แป๊บเดียวแหละ
ใส่แรงไม่ได้ทองเหรอ
ไต่แรงถ้าได้ขั้นก็จะได้ของอ่ะได้ทองได้ของอ่ะแต่ผมไม่รู้ว่าเราแต่จังหวะมันจะได้อะไร
ผมสุ่มไม่เคยได้เลย
แต่ก่อน มันได้ยากนะ
ใช่แต่ก่อนได้ยากเล่นกี่เกมกว่าจะได้
พี่นัน
ตอนแรกมันก็มีแจกไม่เหรอไอ้ทีละ50ทอง
ใช่ใช่ มันก็แจกอยู่นะตอนนี้แจกเยอะตอนนี้แจกเยอะมากเลยเล่นวันละ 16เกม
พออัปเดตใหม่แล้วมันก็หายไปพักหนึ่งอ่ะ
เห็ นในหน้ากิจกรรมป่ะหน้ากิจกรรมมันจะมีรับอ่ะ10ทีละเท่าไหร่นะ
อ๋อครับ
50หรือว่า100ลืมไปละ มาหนามบินเร็ว เดอะบองพี่บอง
มันไอ้จนก็มีวัดเลย
ยิงอะไรกันครับ
ผู้ใดสนใจจับ3วิเอาเปล่าวิจับ 3มานี่มานี่มัน
เอา ใช้ AK พอดี
นี่เข้ามา
เออใช้เอ็นฟาร์มัส
นี่
6 คูณ 2เอาไหมพี่
คูณสอง ไม่เอาแล้วครับผมน่าจะมีแล้ว ได้คูณสี่แล้วนี่คม จริงๆผมชอบไอ้ตัวผมยาวนี้มากเลยเดี๋ยวรอก่อนเก็บทองเดี๋ยวมันก็ต้องมี ให้เราแรนดอมเอา ตัวละคร เราต้องใจเย็นๆวิเติมใช้ไอ้ True Wallet เหรอ
อะไรนะพี่
เติมใช้ True Wallet เหรอเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่บัตทูมันนี่พี่
อ๋อใช้ True Money ใช่ไหม ไปที่เคเว่นดิ
เชเวนเชเวนอีลเวน พี่ให้เพื่อนซื้อให้
อ๋อ
ขอตังค์เพื่อนซื้อ
เพื่อนใจดีจังเพื่อนผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
โอ้ แนะนำให้พี่รู้จักมั้งดิ
แน
บอกเพื่อนซื้อให้พี่เลย
่
หาสาวใส่เปย์
บอกเพื่อนซื้อให้หรือพี่จะซื้อให้เพื่อนวิ
นั่นแน่
พี่นะ
โอ้ยชุดพี่เองพี่ยัง ชุดพี่เองยังไม่มีปัญญาซื้อเลย
แล้วหมดเลย แจ้งเนี้ย
ไม่ก็ไม่รู้นี่นะตัวเองไม่ซื้อแต่
โอ
ทุ่มเทให้สาวไม่ใช่เหรอ
้
ไม่มีไม่มี
กี่คนวะ
ไม่มีถ้าพี่มอนอ่ะใช่
ในแรงอ่ะโอ้โห
อุ้ยรถมารอรอรอ
พี่ก็เพิ่งขึ้นแพลตตินัมเนี่ย ไม่ค่อยได้เล่นแรงเลย
ผมไม่เล่นแล้วเดี๋ยวนี้แรงเล่นขี้เกียจเล่น เล่นแล้วแทนมัน
โหธรรมดา
ไม่เป็นตัวของตัวเองอยากจะยิงก็ต้องไปซุ่ม
นี่
มันไม่สนุกอ่ะ
ไม่ถนัด
มันก็เล่นได้อ่ะพูดถึงถ้าไม่ซีเรียสนะ
ไม่ถนัด ยิงไม่ค่อยถนัด
ใช่ใช่มันต้องระวังตัวอย่างเดียวเอ๊ะใครยิงอะไรตรงไหน
นี่ก่อสองเว้ยมาว่าก่อสอง
ผมได้เกาะข่าวแล้วครับ อ๋อยิงรถ นี่
เพื่อที่ว่าจะเล่น
รถขับไม่ดียิงทิ้งแม่ง
หาชื่อก็เจอแล้ว
<laughs> มันอาจจะขับไปได้เพราะแค่น้ำมันหมดหรือเปล่า <laughs> พับ
เก็บของไม่ได้หรอวะพี่นัน
วีเคยเล่น วีเคยเล่น PUBG ป่ะ
ไม่
พับจีพับจีขับรถนี่ถ้าน้ำมันหมดต้องหาน้ำมันเติมด้วยนะมันมีเก็บถังน้ำมันด้วยอะ
ปวดหัว อ๋อ
มันก็เก่งนะมันแบกถังน้ำมันได้เกาะสองได้แล้วใช่ไหม
ผมพร้อมแล้ว
ถ้าไม่มีเล่นลำบาก
ป่ะพร้อมนำเลย
ไปพี่ผมพร้อมที่จะตายมานานแล้ว
ไปหาฮวงจุ้ยกันว่าเราจะไปเป็นเจ้าที่ที่ไหนดี
เดี๋ยวปลายปืนอย่างเดียว
ให้พี่เอาเข้าแค้นไหมล่ะ
พี่มอนพาเขาแคนยังกดเข้าแล้วมั้งเห็นพี่มอนบอกเข้าแล้ว
เข้าแล้ว
ผมเข้าแล้วเหรอ
อะไรนะ
บองเข้าแคน
เข้าแคนแล้วเหรอแคนไหนเนี่ย
ตอนนี้บองเป็นโจรละ
เนี่ยแค้นเนี่ยแหละแค้นที่นั้น
แคนพี่มอนเนี่ยแคนพี่มอน
พี่นันวีว่า
ไม่รู้ว่าเข้าหรือยัง
วีหยอกพี่ม่อนว่าวีจะออกแคน
โดนปล้นน้ำมันหมู
โจรรักน้ำมันหมู
ไม่รู้ว่าเข้าไปหรือยัง
พี่ม่อนงง
ชื่อแคนอะไรอ่ะ
โจรรักน้ำมันหมู
โหโจรกระจอก
ใช่ <laughs> โจรไส้แห้งอ่ะ
แล้วแก
<laughs> ขนาด
ต้องมาถึง
คนในตี้กันเองยังฆ่ากันเลย
อยู่แค่นี้ อยู่แค่นี้คบกันไม่ค่อยได้เลยไว้ใจใครไม่ได้เลย
อย่าเพิ่งไปเรียกไอ้ดอกก็
ไปเรียกแอดดอก
เดี๋ยวรอวิอยู่ไหนเรียกอดอปโอเค
ทำภารกิจอยู่ไง
โอเคโอเคเก็บกี่อันวิ
30สามสามบ่ สาวสาวพี่ สาวอัน
30มั้ง20หรือ30นะ
ใครเรียกพี่
ฉันเองฉันเอง
แต่
ก่อซ่า
บอง เห็นบองวันนั้นน่าเสียดายมากเลยไอเด็กนั่นน่ะ <laughs> นึกกี่ทีก็แค้นเหรอ
ทำไมพี่
นึกกี่ทีก็แค้น วางเก็บเสียวางเก็บเสียมไปขโมยจุ๊บ ไอ้นี่ยิ่งกว่าโจรอีก
โดนแย่งอะนะ
<laughs> เออเรียกดอบมาเสร็จโดนเอาไปหมด
มาแล้วเด้อ
<laughs> ปะหมอกมาแล้ว
โคตรมึนเลย
โอ้เด็กมันร้ายว่ะมันเร็วอ่ะ
เร็ว
มันเร็วมาก <laughs> วิคิดดูบอกเราเอาเก็บเสียง
พี่นัน วีว่าไม่ชัดไงวีพูดว่าเร็ว
ใช่มันเร็วมาก
ใครเร็ววะพี่ตาตา
วีระวังรถระเบิดวิ
อ๋อพี่นันทำร้ายรถอีกแล้ว
คือปืนเออา ข้างใน
ไม่เอาไม่เอากระเป๋าเต็ม
โอ้กระเป๋าเหลือ
พี่นันตอนนี้แกแบกให้ผมเนี่ย
เฮ้ยเมื่อเช้าผมได้ที่หนึ่งแล้วผมพอใจแล้ว รอบนี้ช่วยกัน ให้วิไป เมื่อกี้ได้ที่สองใช่ป่ะ ดูถังน้ำมันระวังเด้อ
รอบนี้เอาที่หนึ่ง
ไอ้วอ ไอ้วอก็ไม่มี มันให้ปางไอ้วอใช่ไหมพี่25 ครั้ง
อ๋อเหรอมีด้วยเหรออ๋อพี่ไม่มี quest บุกเบิกอะดิเอ้ยพี่มีแต่ quest บุกเบิกไม่มี quest ไอ้นั่นอะ ที่เปิดอะไรอะ วางคนนะ
ออกซ้ายไหมพี่
ออกสายก็ดีคิดอยู่เหมือนกัน มันจะได้อยู่มันจะได้ไม่ต้องระวังหลัง
เดี๋ยวเจ็บตัว
ไม่มีคนลงมาที่นี่พี่
ไอ้ของเหลือบานเลยพี่
วิเอาไอวอลป่ะ
แล้วมันไปอยู่ไหนวะ ไหนพี่นันไอ้วอ
เนี่ยอยู่ที่ผมเนี่ย วิเนี่ย เออ ยา8 กล่องแล้วอะ <laughs> เก็บ กระเป๋ายังเหลืออยู่เลย
เออแจ็คพอตเป๋าสาม
ไหนเป่าสามไหน
ผมได้ไปแล้วครับ
ได้ระบอกมาทำเป๊ะอะไรวะ
<laughs> นี่สับพี่เอ๊ะ
มันไม่มีความฟาร์มเลยพี่
<laughs> วินี่จำแต่เรื่องดีๆไว้ <laughs> พี่บองอย่าคิดมากนะ แซวๆกัน วิโดนมาเยอะ
แปดพอเถอะ ลุ้นแล้วมีลุ้น
สี่ตัว
โอ้ยเหลือสี่ตัวมีลุ้นแล้วมีลุ้นแล้ว
ลุ้น อ้าวลุ้นไปนู่นแล้วมีรถไหมอยากจะขับไล่ล่าจัง วนสักคนหนึ่งป่วนมัน
มันน่าจะอยู่เขานะพี่นัน
ใช่ อ้าวไตหมอก1 2อ้าวแล้วอีก2บอทหรือวะเนี่ย
แต่เหลือสองตัวว่ะโอ้
ขอซ้ายก่อนเลยได้ไหม
ข้างเทิงข้างเทิงมีไอ้ดอก
เดี๋ยวผมยิงมากาศกาเลยอะ
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว ล่อลูกปืนให้
แอร์ดรอป
แล้วจะเป็นไม่รอนี่หรอ กูผายแหม
ไหนไหน
ยังไม่ได้นอนเลยนะเรื่องงาน
เมื่อตอนนี้เวลาเจอคนจะไม่ค่อยมีใครอยากจะพูดนะเหมือนก็อยากได้คิว
เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยดาว หลังต้นไม้ตัวหนึ่งหลังต้นไม้ตัวหนึ่ง ช่วยแน่
เอาเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
โอเค
ช่วยแน่พี่นันซ้ายมือ
โอ้ยสองคนนั้นแป๊บเขาก็เอาอยู่
สุดยอดจะป้องอีกแล้ว
โอเค
เออแต่ตัวสุดท้ายเลย